โอเคทุกคน ทำสเต็กกันดีกว่าไปดูว่ามันร้อนหรือยัง ว้าวปังปังสวัสดีค่ะโอ้ทำปากหมู ยิ้มหวาน โอ้เป็นยังไงบ้างคะปังปังมากางเต็นท์ค่ะ โอ้ย เอา สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะไปตั้งแคมป์กางเต็นท์กันนะครับก็วันนี้วันที่22 เมษายนนะครับเขาบอกว่า จะมี ฝนดาวตกนะครับ22 เมษายน 68นะครับจะมีฝนดาวตกคืนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์นะครับไปตอนนี้ก็เหลือขนแต่แบตเตอรี่นะครับ วันนี้ไปนอนกับน้องแววนะครับแล้วก็ ปังปังก็ไปด้วย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าคืนนี้ จะร้องไห้หรือเปล่าเรียกได้ว่าวันนี้จัดเต็มมากเลยชุดใหญ่นะครับมีทั้งที่นอนแล้วก็มีเต็นท์ใหม่ด้วยนะทุกคน ผมซื้อเต็นท์ใหม่เนื่องจากเต็นท์เก่ามันฝนรั่ว <laughs> เต็นท์นี้ก็ไม่รู้นะครับว่าจะรั่วหรือเปล่าไปทุกคนก็คือดู หลายท้ายรถกระบะ จัดเต็มมากเลย เราจะไปแคมปิ้งนะครับผม บรรยากาศทุ่งนาคืนนี้นะครับผมไปดูฝนดาวตก ขึ้นรถ อากาศร้อนมากทุกคน <laughs> อากาศโคตรร้อนวันนี้น้องแววก็จะไปด้วยไปนอนด้วยไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคืนนี้แบบเต็นท์เราซื้อมาเต็นท์ใหญ่มากนะครับก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่สามารถนอนได้ 3-4 คนนะครับผมแต่ก็เบียดกันนะครับผมก็จะนอนกับน้องแวว2แล้วก็ น้องปังปัง1นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางกันครับผม ถึงแล้วทุกคนจุดกลางเต็นท์ของเราวันนี้เราจะมากางอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งมันจะมองเห็นบรรยากาศท้องฟ้าได้เลยครับตอนยามเย็นนะครับผมหวังว่าคืนนี้ฝนจะไม่ตกนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดฟ้าเปิดนะครับเราก็จะสามารถมองเห็นฝนดาวตกได้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปกางทาร์ปก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะ นี่คือเก้าอี้ของเรานะ ไปลุยเลย นี่ทุกคนก็คือพื้นที่ประมาณ2 เมตรเลยนะตรงนี้ เป็น เขาเรียกอะไรคันเทนานะทุกคนเป็นคันเทนา เราจะมากางประมาณนี้เนาะ หรือมาอีกป่ะ ตรงนี้เนาะโอเคทุกคนเราจะมาลงมือกางทับอยู่ตรงนี้นะครับนานบอกแล้วว่าลมมันเย็นสบายเธอไม่เชื่อฉัน มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น อากาศมันก็เย็นอยู่ อ่ะเธอถือช่วยฉันเลย คนละมุมเหมือนเดิม นี่ เอาวางไว้ก่อนวางให้เพื่อน เดี๋ยวเราเอา ขาเสาออกมาก่อนนะ ประกอบขาเสาไว้ก่อน ชึบ โอเคตัวนี้เสาฝั่งเธอ ไว้ตรงนี้ เขาว่าเขาจะสั่ง เชือกใหม่อยู่ไม่รู้ว่าเธอจะอนุญาตหรือเปล่า สั่งมาอีก8 เส้น
เป็นหยัง
เชือกตัวเดิม มันน่าจะไม่พอนะ ชึบ นี่ เราต้องแบบไม่ให้มัน ยุ่งเหยิงกันนะ โอเคทุกคนผมก็ได้เตรียมเชือกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราจะมาวัดประมาณ19ปั๊บตรงนี้ เราจะตอกสมอไว้ ต้องอัปเกรดค้อนใหม่แล้วนะ <laughs> ค้อนตัวนี้เล็กเกิน โอเค ตัวนี้19เฮ้ยแล้วมันกลางไหมล่ะเราวางไว้กลางไหมล่ะ เต็นท์เรา โอเค ตั้งขึ้นเลย ตั้งตัวนี้ไปก่อนเนาะ ดีนะไม่ค่อยล้มเท่าไหร่ นี่ ประมาณนี้เลย เอาจับไปก่อน เธอนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ กางทับใกล้เสร็จแล้วนะครับผมก็คือร้อนมากเลยตอนนี้เหงื่อแตกชุ่มเลย คืนนี้เราไม่เหงานะทุกคน น้องหมาเพียบเลย
2 4 6 6 โต 5 4 3
<laughs> FC เพียบโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้กางทับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ โห ปกติมันต้องมีเชือกอีก2 เส้นเนาะแต่เชือกเราหมดแล้ว แล้วจะสั่งเชือกมาเพิ่มอยู่เชือกนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาแบบปู เอากาวชีตมาปูก่อนนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาปูไฟชีตเอ้ยกาวชีตกัน ฮึบ ตอนนี้ก็เวลาก็จะประมาณ6 โมงแล้วเนาะน่าจะเกือบ6 โมงกันแหละทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ขนของมาเสร็จเรียบร้อยแล้วดูน้องแววหอบที่นอนมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะกางเต็นท์ให้ดูนี่คือเต็นท์ใหม่นะทุกคน คือขนของแบบเหนื่อยมากเลยนี่ เต็นท์นี้จะมีขนาด180คูณ260คูณ135นะครับ นอนได้3 บวก 4คนนะทุกคนนี่3 บวก 4เดี๋ยวจะมากางให้ดูอันนี้เป็นเต็นท์แบบกางอัตโนมัตินะครับ กางง่ายเก็บง่ายสบายหรือ ทุกคนเราจะมากางเต็นท์ ง่ายที่สุดในโลกให้ดูอันนี้เป็นเต็นท์ใหม่ของผมนะทุกคน ลายทหารซะด้วย เสร็จแล้ว <laughs> เรียบร้อย เราจะกางท่านี้ใช่ไหมเพราะเรานอนขวางท่านี้เรียบร้อยทุกคน กางเสร็จแล้วง่ายไหมล่ะ <laughs> นี่ด้านในก็กว้างมากเลยนะทุกคนนะนี่ดู เธอไปจัดโต๊ะเลยไปเอาที่นอนเข้าไปเลย เปิดมุ้งเอาที่นอนเข้าไปเลยไปจัดไว้เลย โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำกับข้าวกันตรงนี้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำกับข้าวนะก็จะมีกระทะนะครับแล้วก็มีเตา แก๊สนะครับทุกคน เราจะมาทำสเต็กกันดีกว่า นี่ก็คือ เราจะทำสเต็กก็ทำยังไงไม่รู้นี่เอาน้ำมันใส่ก่อนนิดหน่อยนะทุกคน ใส่น้ำมันใส่นิดหน่อยครับแล้วก็ ค่อนข้างจะลมเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า มันจะพัดแก๊สหรือเปล่า ทำสเต็กกันดีกว่าไม่รู้ว่าน้ำมันร้อนหรือยัง แต่ว่าเตานี่เป็นเตาแบบเทฟลอนนะทุกคน อึ๊บ นี่ ว้าว สุดยอดเลยไปดูทุกคน มันจะย่างกันแบบ อันนี้เป็นเนื้อวัวนะหูหอมมาก เนื้อวัวหมักมาเรียบร้อยครับเปิดไฟอ่อนๆดีกว่าทุกคน แล้วเราจะแบบค่อยๆย่างให้มันสุกนะ สุดยอดไปแล้วทุกคนบรรยากาศได้เลยทุ่งนานะ เราจะย่างให้มันแบบฉ่ำๆนิดนึงให้มันแบบ กรอบนอกนุ่มใน ให้ทุกคนมันคีบยากเลยวะพึบพริก กระทะเทฟลอนมันก็จะแบบไม่ติดกระทะนะครับ แต่แบบให้หยอดน้ำมันลงเพื่อแบบ จะได้แบบ หล่อลื่นกระทะด้วย โอ้หอมมากเป็นแบบหอมพริกไทยดำนะทุกคน โอเคทุกคนใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ นี่ ฉ่ำๆเลย หอมมาก เดี๋ยวเราย่างเสร็จแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับแล้วเราก็จะมา กินกันคืนนี้เลยนะครับผมกับบรรยากาศทุ่งนา แต่ตอนนี้หอมมาก โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เราจะมาหั่นกินกันเลยทุกคน เป็นสเต็กเนื้อนะทุกคนนี่ หั่นบางๆชิมดูสิ ไม่มีน้ำจิ้มนะทุกคน ฉ่ำๆเลยครับทุกคน อร่อยมาก ไหนปังปัง ชอบไหม <laughs> นี่ปังมาแคมป์เหรอลูก วันนี้มา camping ดูปังปังเนี่ยเห็นไหม โอ้ยน่ะโอ้สนุกมาก โอเคทุกคน เรามากินสเต็กกันต่อ บรรยากาศดีๆ ทุกคนครับตอนนี้มืดมากเลยนะทุกคนนี่โอ้ โคตรมืดเลย นี่ ตอนนี้นะครับผมก็ได้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วจะไปอาบน้ำก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะมานอนเล่นกับน้องปังปังนะครับตอนนี้ก็ กี่ทุ่มแล้วนะอะไรลูกปังปัง ฮะ
ฟังถ่ายคลิปด้วยค่ะบ๊ายบาย
นี่ไง นี่ไงปังปังไหน
บ๊ายบาย
ปังปังเจอไหมนะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบา
ไหนปังปัง โอ้มันมืดมากเลยลูก
ยฟังถ่ายคลิปเลยค่ะ
<laughs>
บ๊ายบายโอ้เก่ง
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เวลา 6:48นะทุกคนจะทุ่มหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวมาใหม่ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป นอนในเต็นท์กันดีกว่านะทุกคน บ๊ายบายไปแล้วมือตื้อๆอยู่สวัสดีครับทุกคนสวัสดีน้องปังปังหน่อยปังปังสวัสดีค่ะโอ้ ทำปากหมู ยิ้มหวาน คืนนี้ปังปังมานอนทุ่งกลางเต็นท์กับป๊าป๊า เอาดูการ์ตูนด้วยโอ้ สนุกไหมคะ เอ้ยสนุกไหมคะโอ้ดูข่อยดิ สนุกมากเลยทุกคนครับตอนนี้ก็เวลา 1:52แล้วนะครับทุกคน ก็คือ นี่น้องปังปัง มามีเพื่อน ปังปังกับมามิทำอะไร โอ้ยปังปังท้องปังปังอึใช่ไหม ปังปังอึต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมไหม ปังปังอึต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมไหมว้าย
เอ๊ะ เสียงดังจังเลย
บายบายหน่อยบายบายหน่อย
บ๊ายบายใส่กล้องก่อน
บายบายค่ะปังปังอึนะฮะตอนนี้ก็เตรียมตัวก็กำลังจะเข้านอนแล้วนะครับทุกคน
บ๊ายบาย
ผมก็นั่ง สัก 3-4 ทุ่มเพราะว่าจะดูท้องฟ้าด้วยไงทุกคนนี่ ท้องฟ้าโอ้มืดมากเลย กล้องอาจจะมองไม่เห็น นะผมโอ้เป็นยังไงบ้างคะปังปังมากางเต็นท์ค่ะ
อุ้ย เสียง
โอ้ย
อุ้ย
เอา
เอา
ตุ๊กแกมาแล้ว
เอา อุ้ยบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีครับตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วครับ 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะทุกคน
ไหนมาปังนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้
นี่ไงนี่ไง เออบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายจ้าสวยๆด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย มือปากงูด้วยเหรอ
หมูจุบหมู
โอ้ปากงูด้วยเหรอยิ้มหวานด้วยเหรอโอ
บ๊ายบายโอ้ ยิ้มหวานยิ้มหวานโอ้ยิ้มหวานยิ้มหวานโอ้
้ โอ
โอ้ยพัดล้มจะตัดมือ
<laughs>
<laughs> พัดลมจะตัดมือแล้วลูก
โอ้ยเว้ย เฮ้ทุกคนงงไหมครับทุกคนทำไมอยู่ๆผมมาเปิดคลิปตรงนี้ <laughs> ก็คือเมื่อวานนะครับผม นอน ทับกล้องโกโปร แล้วมาเปิดดูเมื่อเช้านี้ เปิดไม่ติดทุกคน มันเปิดไม่ติดแสดงว่าผมน่าจะนอนแบบทับแล้วก็ มันดับ นะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับผมก็เลยช้าแล้ว <laughs> แบบนี้เองโอเคครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าจะไม่พลาดแบบนี้นะครับผม บ๊ายบายขอบคุณครับที่รับชมครับผมคลิปหน้าไว้เจอกันครับ